สวัสดีครับ ผมช่างไปจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว iMac 27 นิ้ว 4K ปี 2015 นะครับ มาซ่อมในอาการที่ ไฟตัวนี้นะครับ ไฟสถานะไม่เข้าเครื่องนะครับ ก็ แต่เวลาเรากด power on เนี่ย ไฟตรงนี้มันจะกระพริบนะครับ ไฟเม็ดแรกตัวนี้กระพริบเนี่ย ก็คือในส่วนนี้ก็คือมีการช็อตอยู่ที่ปลายทางนะครับ ก็คือไฟ 12 โวลต์ S0 นั่นเองนะครับ เราสามารถวัดผ่านตัว MOSFET ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือ MOSFET แถวๆรอบๆนี้ก็ได้นะครับ ทีเนี้ย ผมลองจ่ายไฟเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปร้อนที่ตัวการ์ดจอนะครับ เนื่องจากการ์ดจอมันมีปัญหาอยู่ ก็ทำการแก้ไขนะครับ โดยการที่เปลี่ยนเฟสตัว การ์ดจอนะครับ เฟสการ์ดจอก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ทำการถอดเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ไฟสถานะขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนำบอร์ดเข้าไปต่อกับตัว iMac เข้าไปต่อตัว body อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูสัญญาณภาพว่าภาพออกไหมนะครับ หน้าจอเป็นยังไงบ้าง การ์ดจอมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เรานำเครื่องเข้าไป test อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมี iMac นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนาตัวบางนะครับ อยากจะซ่อมก็ลองส่งเข้ามาให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับ ผมสามารถ add ได้บนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ